รถเที่ยวเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถธรรมดาขบวนที่251ครับต้นทางธนบุรีต้นปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้โดยสารมีตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านเดินข้ามทางรถไฟทางด้านขวามือของท่านนะครับเพื่อไปรอขึ้นขบวนรถบนชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่นะครับซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามกับสถานีด้านขวามือของท่านนะครับ
น้องอาร์ตนะครับจากช่องสเตชันคนบ้ารถไฟนะครับกำลังจะเดินทาง
สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
กับขบวน 251 นะครับ
มาแล้วครับขบวน 251 นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันต้อมนะครับ อันต้อม 4137 นะครับ
ด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ
อันต้อม 4137 นะครับทำขบวน
รถจะเทียบทางชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ
251 นะครับธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ธรรมดาขบวน
ตอนนี้กำลังจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ
ต้นทาง ทางประจวบคีรีขันธ์ครับ251ครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมพอตาโคตโพธารามเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ตอนนี้ขบวน 251 นะครับกำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งแล้ว นี่นะฮะราชบุรีสเตชันนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ